สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาตอบคำถามว่าการรับส่งเงินระหว่างประเทศเนี่ยต้องเสียภาษีไหมนะคะ เป็นคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าต้องเสียภาษีไหมนะคะ ให้แต่ละคนไปดูที่ระเบียบของสรรพากรของแต่ละประเทศอีกทีหนึ่งนะคะ การเสียภาษีเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับธนาคารนะคะ ธนาคารรับผิดชอบแค่รับส่งโอนเงินเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของภาษีคือคุณต้องไปรายงานของคุณเองกับสรรพากรนะคะ อย่างเช่นในเมืองไทยนะคะ ภาษีตัวหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับคุณก็คือภาษีการรับให้หรือ Gift Tax นะคะ ถ้าวันนี้คุณได้รับเงินโอนจากต่างประเทศนะคะ เป็นเงินที่มาจากพ่อแม่ มาจากผู้สืบสันดานนะ มาจากคู่สมรสของคุณนะคะ ยอดเงินที่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีนะ คุณจะต้องไปรายงานภาษีด้วยนะคะ ตอนที่คุณยื่นแบบภงดเก้าสิบนะคะ คุณก็ต้องรายงานในส่วนที่เกิน ยี่สิบ ล้านนะคะ จะมีภาษีให้เสียเนี่ยคืออัตราร้อยละห้าต่อปีเท่านั้นเองนะคะ และถ้าวันนี้นะคะ เงินที่คุณได้รับนะคะ จากผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ไม่เกี่ยวข้องกับคู่สมรสนะคะ อาจจะเป็นคนรักหรือคนที่เขาให้ฟรีๆนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือส่วนที่เกิน สิบ ล้านบาท คุณจะต้องรายงานภาษีนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็เสียอัตราร้อยละห้าในส่วนที่เกินเท่านั้นเองนะ ก็ไปเสียตอนที่ยื่นแบบภงดเก้าสิบนะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเมืองไทยนะคะ มีแค่เฉพาะภาษีการรับให้ตัวเดียวที่เกี่ยวข้องนะคะ ธนาคารจะไม่เกี่ยวข้องกับการเสียภาษีของคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของผู้ส่งเงินนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างของอเมริกาให้ดูนะคะ อเมริกาก็จะมีกำหนดไว้นะคะว่าข้อยกเว้นนะคะ เท่าไหร่ที่ไม่ต้องรายงานนะ ถ้าวันนี้เงินที่คุณให้กับบุคคลอื่นนะคะ มากกว่าอย่างเช่นตารางนี้นะคะ ในแต่ละปีเนี่ยยอดจะไม่เหมือนกันนะ
ถ้าวันนี้คุณโอนเงินหรือเอาทรัพย์สินของตัวเองให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่สมรสนะคะ แล้วยอดที่ให้เนี่ยต่อปีเกินกว่าที่ ไอ อาร์ เอส เขากำหนดนะ อย่างเช่นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคือ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ สองพันยี่สิบสาม คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญเนี่ย อย่าลืมต้องรายงานแบบฟอร์ม เจ็ดศูนย์เก้า เข้าไปด้วยนะคะ ส่วนจะเสียภาษีหรือไม่นั้นนะคะ ระเบียบการจัดเก็บภาษีการรับให้และภาษีมรดกของอเมริกาเนี่ย เขาจะเอายอดมารวมกันนะคะเป็นยอดสะสมตลอดชีพให้กับแต่ละคนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกคนต้องไปดูที่สถานะของผู้ให้สถานะของผู้รับ ทรัพย์สินอะไรอยู่ที่ไหนนะคะและแต่ละเงื่อนไขนะคะเขาก็จะมีวงเงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะในส่วนนี้เนี่ยดิฉันขอไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าเราไม่ใช่ ซี พี เอ นะคะเดี๋ยวเกิดว่าให้ข้อมูลผิดไปเนี่ยก็จะมีผลทางกฎหมายนะคะยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส หรือปรึกษากับ ซี พี เอ ที่ปรึกษาทางบัญชีได้นะคะ
แล้วในส่วนของคนที่อยู่ในอเมริกานะคะยังมีอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้าวันนี้นะคะคุณได้รับเงินจากต่างประเทศจากชาวต่างชาติที่ไม่ใช่สัญชาติอเมริกานะคะ ยอดเงินเกิน หนึ่งแสนเหรียญคุณต้องรายงานแบบฟอร์มตัวหนึ่งนะคะคือแบบฟอร์มสามห้าสองศูนย์ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาที่ไปเรียนที่อเมริกานะคะแล้วพ่อแม่เนี่ยโอนเงินให้นะ บางคนเนี่ยก็คือให้ไปซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อเมริกานะคะก็จะโอนเงินก้อนใหญ่ไปให้นะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคนที่ได้รับเงินในอเมริกาอย่าลืมรายงานแบบฟอร์มสามห้าสองศูนย์ด้วยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณได้รับแจ้งนะจากธนาคารว่าคุณต้องเสียภาษีนะคะให้คุณโอนเงินไปจ่ายภาษีนะคะ แบบนั้นแสดงว่าคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพนะคะถ้าโดยทั่วไปเนี่ยแบงก์จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับตัวภาษีเลยนะคะภาษีก็คือคุณต้องไปรายงานกับสรรพากรอย่างเดียวนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ อ่าแล้วขอบอกนิดนึงนะคะดิฉันไม่ใช่ ซี พี เอ นะคะแต่ข้อมูลพวกนี้คือสามารถหาได้จากเว็บไซต์ของสรรพากรแต่ละประเทศนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการข้อมูลมากกว่านี้นะก็สามารถปรึกษากับ สำนักงานบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ ซี พี เอ ได้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย